ลักษณะของผู้เจริญกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุเมื่อเดินอยู่ย่อมรู้ชัดว่าเราเดินอยู่ เมื่อยืนย่อมรู้ชัดว่าเรายืนอยู่ เมื่อนั่งย่อมรู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ เมื่อนอนย่อมรู้ชัดว่าเรานอนอยู่ เธอตั้งกายไว้ด้วยอาการอย่างใดๆ ย่อมรู้ทั่วถึงกายนั้นด้วยอาการอย่างนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการก้าวไปข้างหน้า ในการถอยกลับข้างหลัง เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการแลดู ในการเหลียวดู เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการคู้ในการเหยียด เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการทรงสังฆติ บาตรจีวร เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการกิน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง เมื่อภิกขุนั้นเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ ย่อมละความระลึกและความดำริอันอาศัยเรือนเสียได้ เพราะละความระลึกและความดำรินั้นได้ จิตของเธอก็ตั้งอยู่ด้วยดี สงบรำงับอยู่ด้วยดี เป็นธรรมเอกผุดมีขึ้น เป็นสมาธิอยู่ในภายในนั่นเทียว ภิกขุทั้งหลาย แม้อย่างนี้ ภิกขุนั้นก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย กายคตาสติ อันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นไปในส่วนวิชาย่อมหยั่งลงในภายในของภิกขุนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่ง ซึ่งไหลไปสู่สมุทรย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้น